อะไรเป็นเป็นวันละแสนโอ้โอ้ไปนะเพื่อนพอได้เนาะบ่ได้ไปจลางมื้อแล้วบ่ได้ไปกลางมื้อแล้วเพราะว่าดทำความสะอาดนี่ได้ทาควาทางดอนเนาะเลยเอาดีใจนั่เด้อคือว่าเพิ่มเช็ดห้องน้ำมาอีกโดยเพิ่มเช็ดห้องได้ห้องน้ำแบบฮู้ยังบู๊ยอีกอืมผู้คืออ่างเช้าเห็ดออกไปทางหน้าเพิ่นเนาะใส่สะเดนเพิ่มนะซุดนะพ่อ รักวัวตนัเด้ักสุดนี่แม่รักต่นันยังไปได้อีกอยอ่เอาบาตรท้าเฮนหองน้าของปเฮ็ดอยู่ใช่ปะว้าเฮ็ด้าโตอีกตัวนี้นะห้าคุดสามสามาวนาพังเหรอ้าดันไว้เนาะยุดไว้ต่เกิดไม่แล้ววะแตยเกิดไม่แล้ววะเฉกาแต่ว่าพอไปถูเฉลกระบอว่าโคโซ่นะมันบ้านี่พอจะยุยงยักเพาะอยู่คนละเออจะยักเพอะโดยพาใช่ไหม ทักทายสบายดีเดอ้อสบายดีสวัสดีพี่นอ้ FC, ขของเอฟซีบ้านลุงในสุกุคนพ่อกันเคลเกา่าคือเดินกับซอ,อ,องแม,ม่บันน้าเนาะมามันนี้กลับมาหาทางโพตูโจยพี่น้องเลยสมุนซื้อข้าวสารมาให้เนาะพี่มาบนทางหลทสายเรากำลังเห็ดหัวยังไงเฮียงพากันเห็ดหัวว่าละ่ะสบายดีเดอ้อ เด้ยเด้ยอันนี้เป็นไฟชาหนิลานโอ้ซื้อยังบ้าขนาดฮึซื้อยังเจ้าน่ะฮะโอ้เออเอาเอาเห็ดหัวเออเด็ดโคตรจำทีฮะลมเทมันนี่อือเราเห็ดหัว ยังเปล่าอะไม่ใช่เพียงนะอืมเอาดีใจน้ำเล้าพี่น้องเอ้น้ำทั้งบระเสริฐมาเมื่ออื่นก็นมา่อเพื่อนครัวแล้วอะดีใจน้ำทั้งพอตู้โจยแล้วพี่น้องเอ้ยสมุนกะมาอะเจดเบิ่งผูกเพื่อนซานเราโอ้โหผจญโตลงทั้งใดเด้นี่้าึี่จำมาเห็ดหัวเห็ดแค่พี่น้องเอ้ด,ดีใจน้ำเนาะ นี่บกทำน A, ้อยพากันเห็ดอ่คั่วเฮือนเรานี่ยค่ะได้โอ้คนกินต่อลงทั้งใดได้เฮือนครัวเพ่วคนเนาี้ยบ่าวแสนมาเห็ดเฮือนครัวให้พี่น้ายกินี่สบุนทรเสือกระสานเนาะมาให้กระสานกับหมักพริกกับหมักพริกเกลือเครื่องคั่วแหละพี่น้องไรสมุนก็ได้เบิ่งเกือบซาลาวามีอย่างนี้พี่น้องก็เอื้อที มีขบเปิดบอลบางทีนอนหมอนมุงนะทางสมบูรณ์ก็บุญอย่างไรนะขอขอามุกขอบใจทางเมย์บุญทวีศิว again, so ่าให้ลูกเป็นสะพานบุญให้ในมือนี่เนาะดีใจน้ำเล้าดีเพื่อนครัวมันดูมีได้หร่อยังเลยโอ้ทางบ่พ่นก็มาล่ะมาพ่อเล้าอย่าเง้ยนี่เตียงแล้วทางบ่อสเซนซื้อมาให้เราเราคักได้เตียงก็ได้เนาะ คักๆนี่ย้องเลยบบเคยมาทางนี้ก er. ็ mes, ได้มาแบบนี้ถ้าว่าทางเมย์เพิ่นโมหาเวียกให้หรือว่าผมเนาะเวียกให้เนาะเอากะบ่ได้ไหมเพี่ยวบองบักหล่าเห็ดหัวพี่อืมโอ้ไม่แล้วกะอืมบ่หนาวว่าพากันนุ่งเสือแขนงชันอันนี้หนาวหนาวอยู่อืมใช้บักหล่าเฮือนเจ้าจ่ะ เนี่ยอยู <strikes and ongs> ่ไหนพูดอยู่บ้านใต้เดี๋ยวเพิ่นมาเล่นน้ำบ่เพิ่นมาซอยมาซอยเวียมาซอยเวียขดจับอ่อนแท้เนาะเล็กกับปูกับเล็กคือซืือกของอ่อนงานเงียบร้อย ขุดรักหัวข่งไ้ขุดว่านี่บ่ตอนเที่ยงกินนี่อืหมาหามน้อยนี่มาช่วยดูดังๆเด็กคนเห็ดหัวเห็ดแค่กันเป็นครั้งแรกที่ได้มาพี่น้องอยมือทำอิดมือทำกรอมาเนี่ยอือแล้วต่อหัวก็เห็ดได้แล้วโอ้โดนเราสีล้านนี่กุ้งอะ่อนี่ คืออยู่แถบอื่นนี่โอ้โตัวลายมือเดือดได้นี่จักเม็ดนี่แ่ละจักอยู่บ่เม็ดเม็ดคุณเช้าวเม็ดหรือว่าหึขนาดกระบะฮู้คือกันเออเจ้ากระบะฮู้คือกันลูกชายแล้ววายนี่ ไม่ <c oughs> ตัวนี้ไปเห็ดเฮือนคั่วอีกออเพื้นที่คีโตออกบ่งได้พืน้นิี่โตเฮือนคัวแบบนี้ออกทั้งหนาชีบอคือทั้งข่างบาออออกนี่เลยเฮียนคั่วนะพืี่เะออกมาเลยพือนที่เกาะออกมาต่อออกมานี้แบบนี้เดินทั้งพุ่นนะหอดใชอนี่หอดบองสุดคุดร<า>ักกันบอโอ้คอยบอนคุดรักนี้อะเียออกนันนะ โอ้หอดพ่นส oh ุพ่นอ๋อผลสีตอเคื่อนคั้วออกมาบนนี้แบบนี้กินข้าวกับยังไงนี่กินมูนเออกินมูนเอออยู่กับพ่อสองคนเนาะแต่ละมือเจ้าเห็ดยังไงจ้ะเต่ตตอนที่บาโบทันมีผ้มาช่วยเหลือเจ้าก็ไปห้าเห็ดเวียกน้ำมูนแล้ว เห็ดเวี้ยงยังเป็นรักแกนมันก็ะไยเวียกขุดมันน้ำบ่เห็นด้ว่เพื่นจ้างนี่ได้ขุดมันทางนี้เพื่นจ้างอนไรเป็นเป็นวันละแสนโอ้เข้าไปนะเพื่อนพอได้เนาะบ่ได้ไปจักมือแล้วบ่ได้ไปช่องสามมือแล้วเพราะว่าทำความสะอาดนี่ได้ถากว่าทางดอนเนาะเอาดีใจนัมเด้อคือว่าเพื่อนเช็ดห้องหน้ามาอีก เย็นชีเฮ็ดมองได้ของงามยังผู้ฮู้อีกยังบ่ผู้เพื่อนแล้วก็เป็นชาวตั้งคักซ้ำงูอ้าวๆชีเฮ็ดเพีไงซะบุ้งยังมาอันโยงนะอันนั้นทางบ่แสนก่อนอันนี้บ่สั่งกระซีเตียงมาเมี่ยนนะเนาะสบายดีเด้อทางบ่แสนสบายดีเตียงอันนี้คือคักแท้ผอเชียนนนี้ชื่อเท่าไรเอันนี่ สีแสนเศร้าตัวนี้อันนี้ตัวนี้มันสีแพงกว่าตัวไหมนั่นแน่แมนบอกแมนโอ้ซื้ออยู่คนแรกมองแค่แรงอไงเด้อันเดียวนี่สีแสนเศร้าแมนป้าขื่นอริน้อยเลยนี่สีเศร้าอือแล้วแต่แต่เคยซื้อแต่ก่อนน่ะอ่าทรงทรงเส้นหายเลยทรงเสหายเลยประมาณนี้แหละแต่ว่าตัวนี้มันเป็นไม้เลยมันเป็นไหมฉังไปมันสีดีกว่าแหละมันสยแพงอืออือ แต่เขาเขาใช้ชื่อไวยากาน่ะมันจะเป็นแบบไม่นิ่วอันแบบนี้เนาะไม่แบบนี้มันวะแม่ไม่แบบนี้มอันนี้อันนี้สิมาเห็ดเัิงแสนใช่ไม่เขาเขาจะเอามาเห็ดเห็ดประตูโอ้ใช่นี่ประตูใช้ส่ห้องเพิ่นนะนะโอ้เช็ดห้องพร้อมเด้โอ้ที่ขัดห้องให้ แค่ขั้นห้องแล้วก็เฮ็ดมีประตูก็ยังปิดได้พร้อมสิอ่ะนะเวลาเขาไปหันมานี่พอได้ปิดเนาะเขได้ล็อกแต่นะผลิต่อเพื่อนครัวออกทา้งในอ่าว่าสิตออกพิ่นละก็สิตออกพิ่นละน๋ออนแต่แรกว่าสิออกพุ่นแล้วตะกี้น่ะวันนี้มันเดดเอ้าบ้านนี้เนาะแม่นยังบ้านนี้ปินไปนํากันบ้านนี้คือบางอยู่เนาะลงทัก ไฟต่อหันแล้วน่แต่ว่านมาเช็ดพุ่นตงเหนือพุ่นตวันนี่ตูระบายเอาว้เอาไว้ค่าขากาเทอร์อย่างว่ากับ่ายูใบบาเขานนางนักังเช้า็นไหไปทางหน้าพุ่นเนาะ้ส่เดนเพิ่นะุดหพ่อเนีรักวัวแต่นันเด้รักซุดนี่แม่รักเดนัยังไปไอีกเยอะเอาบัตบัดเท้าเห็ดหงน้าของชีวิตเฮ็ดอยูยใชบาตนี่ตอนแร่นามเช่นว่าอะเห็ดหงน้าอยู่นี้เห็ดมุมไหนเพราะว่าเฮือนกระตั้งสุดเลยบ่ นี่อยู่ในขอบเขตเดียวกันนี่แหละใกล้ๆนเจเจแถวเจเด็ดสี่ีไก่น้ำนี่แหละเนาน้ำมันอยู่เทิงหมดเลยเขาให้เกษตรยื้อเรื่องเขตนี้แมนแมนดีใจน้ำเล่าแล้วบ้านนี้มีแต่สาวตั้งนี่แหละลมมาชิบปีตท้องวะวัวเป็นที่เนาะเอาโตทางพุ่นเขาไม่ได้ตั้งเอาสมมุิว่าเอาเโตอีกตัวนี้นะเอาคุดซามซามเสาหน้าผังเอาเอาดันไว้เนาะยึดไว้ อยู่เลยบานนี้นะท่นไปเฮ็ดตั้งคือกันก็คือว่าแะลรญาตินะบัมยามกับมันจะก็ไหมอ่ีแกไหมนสิพาไปกไหมกับพาไห้ะงิเพแล้วมันอยากมีลมแหงช่วงเดือนหกฝนไม่นะแม่หนื่หน่เตรืยอไดหมือเหนะยเบิ่งยื่อนว่สิเห็ดจังไดนถ้าสร้างมาก่อยนืเน่นไปใหนบ่นืเพิ่หนยนน่น่น้อยเพน่นก็เพิ่นไปจ้างเพิ่นเฮ็ดให้เนาะแม่น นี s name, <S ่กระทั่งมาพรอนเพิ่นพอดีอยู่แล้วแบบนี้สองคนเนาะพอดีอยู่เฮ็ดแบบนี้แหละพอดีเปอร์เซนเลยกับโบกับโบโบเปลืองโบปรนไดโบฮอดคือเขาอันมนี้คือเรื่อนดินเนาะเรื่องเฮ็ดให้คนนี่ซัำนี่ก็โอเคได้พอผลมีบอลผักบอลเศร้านะตามทุกประสงค์ทั้งผู้ใหญ่กับเราขึ้นอยู่กับทั้งผู้ใหญ่เพิ่อนมากแบบใด มันจะใหาเช็ดเห็ดเองก็เนี่ยสร้างมาให้แบบนี้เขาเช็ดแบบนี้สร้างมาแบบนี้เขาเช็ดอยู่แบบนี้ขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่เพิ่นคือเก่าถ้าว่าเพิ่นให้เฮ็ดเฮือนดินก็ต้องได้เฮ็ดเฮือนดินเอาเท่านี้ก็ต้องได้เอาซ้ำนี่ขึ้นอยู่กับไอชุดประสงค์ของเพิ่นนั่นแหละแต่คุณยาิ่นสร้างมาอากาศบ่ได้ว่าเออเาไปสร้างเอาเฮือนดินมาให้แบบนี้มันก็โง่มันก็บ่บัวได้อีกนะมันะให้เฮ็ดเฮือนอันนี้ไปเฮ็ดเฮือนดินกรบโ่ได้อีกแต่เสามันก็ยัง หลายแล้วสองมือนี่เนาะวันนี้วันหนาวมาหนีิเนาะสองมือด้ววันนี่กะลมวันก่อนน่ะกะลังว่าโอ้ใส่เสื้อกันฉั่นได้มื่อเื้านี่ห่อนประมาณสองมือเนาะประมาณเนาะย่างเบอร์ย่างมาชองแล้วกันหนาวหนาวกับพี่แล้วหนาวกับพิงแดดอยู่เตียงพี่พี่มานั่งอยู่พี่เอาเอาพี่มานั่งอยู่พี่ โอ้โหนี้เราไปฮะแตเดินถึกตาเ่นถึกตาโอ้หังจ้าก็ต้องนั่งหันลังชี้อ้ต้แวเหุ่งเด็เราต้องไปที่นั่เตาะไปเลยเห็นาโอ้ผมไม่ไมสั่นพดทจักใช่ลงทอต่สเก็บเอาอยู่ใช่เปลารอปะ เมื oh, tha tha ae, ơi, dove, dove. ่อเ็นทางเลยโอไปท่าเลยเ็นทางมาโดยโอ้อๆโดยโดยโดยทายระตูันดยโดยโดยโดยออาสบายดียงตูอีกทหนึ่งเด้อาเ้ยอาดีใจน้าเด้อปตูเด้อดยเฮ้ยนยก็มีห้องน้ําม่ต้องได้เขาป้าอีกแล้ววันนี้จะไนเดลยเดในเขื่อนครัวก็ได้ไ่ได้ลงหนึ่งล่างเขาก็ได้ห้องน้าก็บ่ได้เขาป้าวันนี้ าแบบสะดวกสบายเนาะมีแล้วดีใจน้ำเด้อโอูดูชะการเลื่อนๆทำรีฟูลมีเงินมีซานอยู่ละเนาะพอสมควรดทันโดยโดยหนึ่งตัวฟันเนี่ยชิ้แล่บัตรบุนมาหอดยอดมันมาถึงบนวมาพอพอพอได้ครึ่งหนึงแล้วลูกเอ้ยเจ้าเจ้าจะขาดจริงดิเสือ เกาจอกาดล้ชึงแล้วไปอย่างจุชการแห้งแดงก็ให้ผพอวุงก็โจงพอนวุงครักเาเบาผ่อนเบาอันนั้นจ้อยี่หันสาใจขาดเทิงนึงโดยกระโจผพอก็ิรับดีปีได้ยังทักข่าหลาขาเบ้านโอค่าหันว่านี่เลยดีขึ้นกว่าเก่าร้ายโดยใครแด้การคุณีขึน ดูให้ใจปอก่ะแห้งเด้อดคนช่วยทำไม้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งเนาะปุ้ยปุ้ยใจบุญเพิ่นเพิ่นใจบุญเพิ่นมาดึงคนทีว่าอ่าโบมีกินโบมีอยู่คนทุกคนแหน่ดึงเขาขึ้นเนาะขดยคอนบาลานเมืองผูกคราบจะดีเพื่อนให้คนืจดีเสริมสบายด้วทุกคนกล่าวว่าพื้นสีจังชันมือบุดได้ ด่าเพื่อนกระยาเขาขาเวาเฮ้ากับยาคะาเนียเฮ้าจะว่าเขาโจะเขาเื่อยว่าเขาก็เศร้าเองดอกมีแต่เฮ้ายู่มีก็กินบ่มีกับยาสุมเมื่อนี่อันผุรักผู้ใหญ่เพื่อนไห้ลายเนี่ยแล้วได้ได้ยังเนี้ยอยู่ในในเฮือนในซานที่เพิ่นไห้เขาหนำช้ป้าผาห่มแรวบ่าใส่แร่ผ่าห่มผาห้องแล้วไม่บ่แล้วโดย ในนอนอุ่นแล้วบ้านนี้โดยสุในเพื่อนนั่นแหละมีคนชงกรนี้เพขาวใหมทิบได้ถึงเสีหายเสือไหมรงไหมบานนี้โดยดูทิบคันนึ่งชิุแด้โทรศัพท์ได้นาสุคนเือนดยโดยเปืนได้คืนกว่าทุกอีโยชวยพอเพืนเหี่ยวานี่เพนได้รายกว่าเก้าเนาะโดยอายุเพ่ันยืน เลยนุ่งชกไหมนุ่งเชือกไหมแล้วว่าคาพ่อคนนี่แล้วว่าไอ้พอเราฉันกับคุณคุณเป็นคนมาโอ้ยมีแห้งลุ่งมาว่ะบัดนี้นะได้กินอิ่มนอนอุ่นแล้ววะนี่เนาะโอ้ยเออมันได้มาคนแซ่บมาหาพ่อตัวหารู้ว่ามีไฟได้มาเออคนมาแสดงความดีใจน้ะนี่ แล้วมาโอ้ขจิมาตะกี้มา่านเพือนฮักคือเจ้าว่าวเหนแล้ววันนี้ได้เพื่อนใหม่เพิ่นเก่ามาดีใจน้ำเลยโอยหลายบ่พอตะกี้ที่นอนหมอนมงกกรบ่มีความกินความอยู่กับอดกับหิวเลยทหารมันไม่พอว่าเรือง่คนจริงเนี่ยนี่มันม่พอว่าทบ่ทหารได้สังกษีในวัดนี่เข้าวหายต่ปลุกทุ่งหงเข้าวหายหมดพอเขาไม่ได้ให้ นี่ได้เคยหลังนี่เขาก็ให้หลับเป็นไม่ไม้เคยหลังนี้บ่โดยผู้ชอบแฟนชอบแฟนได้เอาเพา่ืนห้ได้พอเฝืนบ่ให้พอเดีว่าเจ้าบ่ได้ไปบ่จากมาบ่ได้น้ำเพื่อนบ่เฝืนบ่ไม่ให้พอไปไปทำฝืนฝืนเพ่อาเพา่ืนลงแหละคันนี้พอเอาเงากับฝืนให้แล้วไงแบบว่าเฮาไปบ่ท่านเพื่อนดูอืมคันว่าไผไปท่านไหนได้เรื่องเครื่องเจงเฮาไปบ่ท่านไหนบ่ได้น้ำเพื่อน เพื่อนบอกแต่ละครั ah ้งค uh, ู่นะอย่างเลยครั persuade, right? uh, uh, akah, ้งคู่เลยพอบ้านไปลืมมันพอนี้พอไปหายเลยเขาพอว่าผลึกแล้วเหมือนเจ้าคอยชุกเฉียวกันบอกเขาฉุกก็ยังมีรถสองล้อไทยมีเขาลองทำป้าเพื่อนลืมเจ้าโยเอายาดอกมันผ่านมาเลยเริ่มต้นใหม่บ่นนี้เตียนชีวิตใหม่ผู้ใหญ่เพื่อนเปลี่ยนชีวิตใหม่ให้แล้วถือว่า บุญเจ้ากะมีแล้วเพื่อนจะมองเห็นเจ้านันดีแล้วบัดนี้บ่อดโบอยากบ่ได้หาคอแล้วช่วงนี้เพิ่นมาเปลี่ยนชีวิตให้เจ้าออออ่่ายูเเนยบพออยู่ตายตายครึ่งนึงแล้วเพิ่อนตายเกิดไม่แล้วปล่อยซะแลสักซ์ตายเกิดใหม่แล้ววะตายเกิดใหม่พอเชี่ยการเลยเชี่ยการแต่ว่าพอไปทุงเชี่ยเขาบอกว่า ว่าขอสดนะมันมาชิ้นชิพอจะจจะพาอคุ่นละโอ้จะจะเพาด้อยเพอะใช่เป็นยังไงดีใจเออดีใจจะพพอนเราอ่ะดยอ่สังไกก็สั่งก็สั่งก็ได้มันยังกระไดเลยด้ยจะพอะจะแม่ะพูดเปนย่าก็เคยลูกแมงเราสุดหลัขที่บ้านเมืองของเราบ่ พูดภาษาฮังชีวิตลำบุยเลยเนาะแบบวูดแอบโอ้จาพอที่จงซานคอยสว่างตอนนี้ตนเจ้าตาคมเห็นทุกเนาะพวกเจ้ามาููถุกคอยก็นพนกราท่านสมุนพอว่าจะชื่อเลยพอว่าจะเขาเลยตัวอย่างว่าว่ากันภูเขาเลให้คณะต่าวยาทุกคุณผอบแลวจบแล้วแจงไฟให้ ควานอย่างทีแล้วหางมือกุญแาทุกเลยตายแล้วก็ให้คนมาเสาะให้เป็นคนกระตุ้ตายแล้วคนก็เอามาขึ้นเป็นคนอีกแล้วอ่ะคนเปลี่ยนชีวิตแล้วว่าตายชับตายเกิดไม่แล้ยเป็นยังดีที่ว่าเจ้าหูเจ้าดีเนาะโยฮูดีหูนี่ว่าได้งินมดเนาะได้งินมดแต่ตาเ้านี่มองหัเห็นโดูหูมุมตาบัดมัวเนาะหูแจ้งยังไข่กว่าหูกับ ผูกระดับตากระมัวเพราะแห้งแบบน้เนาะโดยโดแล้วชุดนั้นได้ต่อมาหายเครื่องเลยรากกระบอกเส้นกระบอกไม่หายพอขี่น้องมาหลับเขาหยางไปชกเขาเขาอยากหลับนะพอจึลงนอนเลยคิดดิ้นเขาอยากมาลักโดยพอคิดว่าหมู่ชานหมู่ชิเปเอาอีกตายแล้วดิหากะไข่เนี่ยดิโดยหมู่มาดูชกชำใบบ้าเอาว่ะ แล้วเขาจะบอกว่าใครส่ชั้นอยู่แล้วว่าพอพอถึงนอนกลางซ่องคืนที่เขบาบอกเซนไม่เห็นเหือ่อนจึงนั่นแหละพอว่าอาใส่กระแจลูกเอ้อยใส่ให้พอได้พอบเบนถุงแต่อันงงนี้เวลาพอลงอยู่ตลาดอัดไว้บัดยามลูกบปยอ,อปยู่เนาะลูกบปอยู่ลูกอยู่แค่นี้เขาเห็นบุ้งออืมพูดยังไงก็พุ่นก็แล้วแหละเลยไปเชียงพอเลยเลย อ้าวดีแล้ววันนี้ได้เดินก็เดินแข้มทางวันนี้โ้สยได้เดินกว้างเติบเลยด้วยวันนี้เพื่อนเราคอามเส่ยงราโอ้ยพออันดินเพื่อนเพื่อนไปบอกโอ้ยพอไปแล้วแต่กระหูกไงตอนเรสวิตตอนเราสวิตเพิ่นแห้งดีแล้วโดนกานเบื่อทุกแล้วลูกเลยขอเบื่อทุกแล้วเด็กเป็นคนสารนี่บ่คือบางคือเมืองเลยเป็นอาย เอาคนเฮามันเลือกเกิดบ่ได้ดิดวันนี้กาดีใจแอดีใจน้ำเขาก็ได้มาเห็นเจ้ามีผู้รัรคุรไยหรือว่าทั้ง để lại song ra bà san bà nó thì đem bà phó cho nó rồi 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 hảo sao nghĩ ta tham đê đơ đôi mưa nha mi ok đơ xì bẹt mãi lì nằm mày đơ đôi số đi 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 đơ đi đơ đôi số đi đi đâu đấy số đi đâu đấy số à, đấy đi đấy số đi đấy số đi đấy ครับแล้วไปไปโบเมื่องไงพ่อเจ้านะโดยโดยไปสายกัดโดยเด้อทางมาเสียเด้อโดยโดยโดยคือการนะครับเดยเดินมบุญเพยเด้อโดยโดยโดยไปมันกับ